สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้ว แต่วันนี้จะมา แนะนำอาหารเหนือ ของ ครัวแม่เจี๊ยบ วันนี้จะแกง แคทางภาคเหนือเขา นี่ครับ เดี๋ยวจะ แนะนำผัก หลายๆอย่าง ตอนนี้กำลัง เต็มไปด้วยผักทั้งนั้นเลย นี่จะให้เพื่อนๆดู
โขลกน้ำ ใส่ตะไคร้
อันนี้ ผักแค รู้สึกก็จะเป็นใบใหญ่ ผักแคหมูหรือเปล่า เอาเป็น ภาษาเหนือแล้วกัน เผื่อเพื่อนๆทางเหนือจะได้เห็น เอาเผื่อหลานๆมันที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนามันจะได้ดู อันนี้ก็ ผักแคเนาะ เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู ใบหอมบอมเปอร์ ผักชีฝรั่งนะครับ เป็นไก่ อันนี้เดี๋ยวจะให้พอ ผักมันจะหนักหน่อยก็มี ถั่ว ดอกแค มะละ แล้วก็ข่า บะเขีย ผักแค มัน ใบจะใหญ่สงสัยจะเป็นผักแคหมู แกงแคบ้านเฮาจะ ได้ผักหนักหน่อย
ใส่ผักแข
เป็น ถ้าเป็นแถวอีสานก็จะเป็นแกงเลียง แกงผักในอีสานแต่คนเหนือห้องผักแกงแค จะมี ผักหนัก อย่าอย่างเงี้ยผักละ ก็ให้เป็นเปลี่ยนคนเหนือได้พอ วันนี้ แกงแค เดี๋ยวพร้อม คลิปด้านหน้าจะมีกับข้าวเหนือหลายอย่างที่ยัง ญาติเสร็จแล้วก็ จะออกคลิปไปให้ เปลี่ยนเปลี่ยนได้พอกันเนาะ ยอดผักละนี่ก็ งามนะครับ อย่างว่านะมันจะผักละบ้านเฮาเป็นผักละเลี้ยงซื้อตามกันนะ ถ้าเป็นอย่างบ้านเฮา ไปเด็ดเอา สำคัญกับข้าวเหนือเนาะทานได้เนี่ยครับ บักแควน ถ้าบ่มีหมแควน มันก็จะบ่ได้รสชาติของกับข้าวคนเหนือเรา ส่วนมากคนอีสานก็ บ่มีอะกับข้าวอีสานจะเป็นพริกผง สะห้าแต่บ้านเฮานี่ บักแคนเป็นหลัก แคนเอยพริกไทยเม็ดเอย
หอมป้อมแกนหอมป้อม
นี่ครับอันนี้อันนี้เออแม่เนี่ย แม่เจี๊ยบเพิ่นบอกว่าแคนหอมป้อมมันจะหอมไปแล้วตำใส่ นี่นะครับเคี่ยงกำลัง ตำพริกอันนี้ตำเอง เอาไม่ได้ซื้อ พอแล้วครับ อันนี้ครัวบ้านๆนะ บ่เป็น ระเบียบเรียบร้อยแล้วครับกองกัน แล้วจะยากเจียมใช้เวลา เคี่ยงมันนัก เนี่ยเตียงก็ เป็นหม้อ มันผักมันสัมป้าเนาะ พอเนาะตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมอย่างก็อย่างที่ผมบอกไปผักอันอย่างก็ครบละเดี๋ยว มีไก่ อีกตัวนึง จะแบ่งไว้ยำด้วย มีแกงแค่กับประมดเราตวงแกงมดตัวกับพอไว้ ตวง สองร้อยสามร้อย เดียวจะเหมือนบ้านเฮาเลี้ยงเอา อันนี้ แม่ซื้อบ้านอยู่สมุทรสาครก็ ซื้อของต้องซื้อถึงนั่นน่ะกับข้าวมื้อหนึ่งก็ ว่ามันเด้อ ห้าหกร้อยบาทน่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ยังพอได้ เสาะหาตามหิมหัวเนาะ นี่ครับ กับข้าว บ้านเฮา จะออกไปให้เป็นๆได้พอ เรื่อยๆ เดี๋ยวพอตอนตี แม่บ้านเบิ่น ยะแล้วกินพร้อมกันเนาะหล่อนมันสำเร็จมันมี เครื่องกะหัวหอมกระเทียม เม็ดผักชีบักแคน
กะปิ
ข่าตะไคร้กะปิ นี่ข่า
หอมแดง
พริกพริกแห้งบ้านเฮา
อืมกะปิ
หลักๆก็ กะปิเนาะคนบ้านเฮาอ่ะ บ่มีห้าสักแต่ใด ทั้งคนอีสานมันก็จะเป็นห้าแต่ทางบ้านเฮาก็เป็นกะปิกะปิถ้าเกิดตัว ออกไปทางเหนือแท้ๆ ก็เป็น เอ่อมะถั่วเน่า หลักๆที่มันใส่กัน ถั่วเน่านี่ก็เอาไว้ เนี่ยนมเส้นน้ำเงี้ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ยากก็จะอัพคลิปไปให้พอเนาะน้ำเส้นน้ำเงี้ยวน้ำพริกอ่องลาบคั่วลู่อย่างมันเนี่ยตั้งเหนือของบ้านเราเนี่ยนะครับ
เนี่ยใส่พอประมาณตามใจชอบ
อันนี้ ครัวแม่เจี๊ยบเดี๋ยวเกิดว่า
อยากกินเผ็ดก็ใส่พริกหนักๆบ่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่หนัก
นะครับ แล้วแต่
แล้วแต่เขาชอบ
รสชาติตั้งบ้านเขาเนาะแล้วแต่จะใส่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพอตอนที่มันซุ่มกันเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะปิดคลิปอันนี้พอแค่คร่าวๆว่าเครื่องมันมีอย่างปลำเหลือพอเอาแต่มันไม่ได้แยกเดี๋ยวคลิปหน้าจะแยกเป็นอย่างๆให้พออันนี้ครัวบ้านๆเขาไม่ได้พิถีพิถันอย่างแต่ว่ามันจะร้านอาหารยากกินอีกก็หน่อเดี๋ยวพอแกงยังสุกมาแล้วก็ตามเคียงตามยังขึ้นหม้อแล้วก็มาพร้อมกันนี่ครับก่อนแกงก็เอาไก่มาลวนในหม้อเข้ากับเครื่องซะก่อนมันจะได้มีรสชาติเข้าเนื้อไก่หอมมากๆครับเพื่อนๆคงไม่ได้กินแต่ผมได้กินลวนไก่ให้เข้ากับเครื่องแล้วก็ค่อยใส่ผักนี่คือผักที่เตรียมไว้หลายอย่างนี่คือแกงแคไก่ทางเหนือผักที่ผมบอกเพื่อนๆตอนแรกพอเด็ดออกมารวมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ล้างน้ำให้สะอาดเพราะมันไม่ใช่เป็นผักพื้นบ้านบ้านเราอันนี้มันผักสวนที่เขาเก็บมาขายเอาแต่ถ้าเป็นของบ้านเรานี่ผักริมรั้วในสวนเราปลูกเองก็ไม่จำเป็นต้องล้างมากมายก็คือไม่มีสารพิษแต่อย่างนี้เราก็ไม่รู้ต้องผ่านน้ำสักสามน้ำแกงแคไก่อาหารพื้นบ้านทางภาคเหนือจากครัวแม่เจี๊ยบอาหารชาวเหนือเดี๋ยวถ้าสุกแล้วยังไงจะชิมแล้วก็ทานให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เนี่ยเนาะ กับข้าวบ้านเฮา ถึงเวลามาอยู่สมุทรสาครแล้วก็อยากกินกับข้าวเหนือก็ อยากกินอยู่ตลอดก็ อัพอัพคลิปฮะเปลี่ยนเปลี่ยนได้พอแล้วก็ญาติพี่น้องตามบ้านเฮาได้หัน บางเตี่ยก็คนมาอยู่เมืองนอกเมืองนาคนมาอยู่ในกรุงเทพได้พอไปว่าเออแกงปัญญาอย่างไรก็เอาปัญญากันกิน กับข้าวเหนือกับบ่ได้ต่างกับอีสานนักนะแต่ว่ารสชาติมันอาจจะต่างกันมัน เน้นบ่แคนรสชาติกินบ่แคนบ้านเฮา อีสานมันก็ เน้นไปตั้ง พริกป่น ก้อยลาบ
โอ้ ป้าอยากกินน้ำแดงลูก โอ้ยสำลักไปเหรอ ตามข้างตู้เย็นอ่ะมีไหมซื้อน้ำแดงให้ป้าหน่อยดิลูก
รวนแล้วก็
เอาใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำเนาะ ตั้งไก่ สุกแล้วก็ผักเฮาไก่เอามาใส่มาดูอันเดียวมันจะเละ รวนรวนรวนแล้วก็ ตั้งหม้อ
ประมาณสัก ตั้งไก่อ่ะบ้านอ่ะประมาณสักเกือบเก้านาที
ก็แม่บ้านมันว่า
ใส่ผักได้
สักสามนาทีไก่บ้านเฮามันบ่เหนียว ก็ใส่ผัก ถ้าใส่เลยก็ เละบ่ล้ำเหมาะ เดี๋ยวกลับมา ปรุงรสเอากัน มันก็บ่ยากครับ
ลงไว้สักเก้านาทีแล้วก็มาใส่ผัก น้ำเดือดเดือดก็เอาผักออกเดี๋ยวมันเละ มันมาอร่อย
นี่ก็ตั้งหม้อ รอผักใส่กับรอสุกนะครับ นะครับเพื่อนๆอาหาร ทางภาคเหนือ วันนี้ตี๋ใหญ่ มาอัพ ให้ชม มันอาจจะแตกต่างจาก ภาคกลางหรือว่าทางอีสาน แต่ก็กินกันได้ครับอาหารเหนือ แล้วแต่รสชาติของคนอย่างน้ำพริกอ่อง ขนมจีนน้ำเงี้ยว ลาบเหนือ ก็ไม่ได้ต่างกันมากมาย รสชาติอาจจะเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง คนละภาค เดี๋ยวติดตามรอตอนสุกก็ มาดูกันอีกทีครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนตั้งหม้อ รอให้ไก่สุก ยี่สิบนาที แล้วก็ใส่ผัก ปรุงรส ก็ติดตามดูครับ นี่ครับใส่ ผักลงไปแล้วครับไก่สุกแล้ว เห็นไหมครับสีสันน่าทานมาก เดี๋ยวสักพักก็ ยกขึ้นได้ละ ใส่ผัก ปรุงรส นี่คือหน้าตา
เอาเอาอย่างอ่ะ
แกงแค
เออ
อาหารคนเหนือ
เออตายแล้ว เออเก่งแท้ เออ
ไม่ใช่น้ำเดี๋ยวก่อนแม่น้ำเดือดสักแป๊บนึงนะ
เป็นนักข่าวนะ นี่คาเขาว่าขิงเนี่ย
อ่า
อาหารบ้านๆ
เนี่ยคอหัว
อาหารเหนือครับ
ตะคอ
แม่ย่า มารอแล้วครับ
เออมารอเอาแล้วครับ
ตัก แกงแค
เออ
รับรองครับครัว แม่เจี๊ยบเรื่องอาหาร รับประกันได้เลย
ภาคเหนือเนี่ยอาหารเหนือ มาเลย
แม่อาจจะเผ็ดหน่อยอะแม่
อืมฮะ
แม่อาจจะเผ็ดหน่อยอะ
เออใช่ไหม เรียกประจอมมาน้อยเหมือนกันนะ
มันทำไมนะมา
น้อยมันอยู่ฮะประจอมน้อย
ฮะ ทำมา
ไม่กิน มันงามแล้วอันนี้ยังไง
นะครับ
บอกว่าน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม
คุณแม่
ฮะ
ตี๋ใหญ่ออนทัวร์
หนุ่มเจ้าน้องซื้อแคบหมูมันมีอ่ะ
อ่ะไม่ยากไม่ยากหันหน้าน้อยเราพอหน้าน้อยนะยกมือไว้บายบายสุอ่าครับแม่ย่าแม่ตี๋ใหญ่ออนทัวร์ครับผม
ว่า เออ เออ มาหาแกงกิน
เดี๋ยวก่อน
นี่ครับ แกงแค สุกละ ให้เป็นเปลี่ยนข้าวเหนียวพอหน่อแกงแคไก่ เดี๋ยวจะ สุกมันมันเป็นหน้าตาใช่ไหม เดี๋ยวกินนะ เป็นเปลี่ยนได้พอหน่อย เดี๋ยวตั้งกล้องเลย ข้าวผัก ขาหมู ขาหมูซื้อมาตัว กับข้าวบ้านเฮา จะได้ก็ยังล้ำอ่ะเนาะครับ จากบ้านเมืองนอนมาอยู่ไกลอยากกินกัน ยุงหลาย ยำหน่อส้ม อย่าย่าไว้ มีข้าวเหนียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอผู้ดำไปแล้งไว้เลยนึ่งข้าวเหนียว กินก็ข้าวเหนียวอ่ะของกวนบ้านเรา
น้ำนับอย่างนี้ มันแฝงกันอย่างเงี้ยมันเหนียว แม่เดินเนี่ยเหนียวแข้งเหนียวขา
เฮ้ยอยู่ไหนอย่างเดียวเนี่ย จะได้จะได้กับสู้อาหารบ้านเฮาตึงได้เนาะครับ ของมันกินมาตลอด บ่ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศมาไหนก็แล้วแต่ จะได้จะได้ก็คิดถึงกับข้าวบ้านเฮา ของกินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ แกงแค แคบ้านเฮาอ่ะ ผักตะปะ ใส่รวมๆมัน มีสารอาหารมี ประโยชน์ ไม่กินหมูกินเป็ด มันจะสารเด่ง
อ่ะไม่คนกินข้าว
โดนพริกโดดพี่น้องไหม พริกร้อยหน้า
มันยังไม่ได้
อาหารบ้านๆ ครัวแม่เจี๊ยบ กับข้าวเหนือ อย่างคนเหนือบ้านเฮาก็หากินบ่ยากเนาะ คนในเมือง คนในกรุงที่เขามาอยู่ กว่าจะมีผักมีหยังต้องไปซื้อมายากเนาะก็ยากน้อย หากินกันยากน้อย ผักของน้ำพริกของบ้านเฮา หากินกันง่าย เมื่อตอน ครับ อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามกันเพราะว่าคลิปหน้าจะมีอาหารอย่างของตั้งเหนือ มาลงก่อนนะ